พี่น้องคะ มื้อนี้แม่ยายคองจะเอาต้นยางนา ต้นยางนามาปลูกแซมต้นยางนาเล็ก ต้นกล้ายางนาเล็ก ซึ่งใส่เชื้อเห็ดแล้ว เอามาปลูกแซมต้นยางนาใหญ่เนาะค่ะ พี่น้อง ต้นยางนาใหญ่นี่ เป็นต้นกล้ายางนาที่ทางการ ทางโครงการเพิ่นแจกมาให้ สมัยแต่กี้บ่ได้ฮิตเห็ดเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่เชื้อเห็ด แต่ว่าแม่คองเคยเอาเห็ดรวมมาลงมาใส่ มันก็จะเกิดเห็ด ก็จะเกิดเห็ด เห็ดปวก เห็ดดินนั่นแหมค่ะ แต่ไม่เกิดเห็ดระโงก บัดนี้มื้อนี้แม่ยายคองก็เลยสิเอาต้นกล้ายางนานี่ ที่มีเชื้อเห็ดระโงก ลงเชื้อเห็ดระโงก ทั้งที่ลงมาจากต้นกล้าที่แม่ยายคองซื้อมานำเพิ่น แล้วก็แม่ยายคองก็มาหมักเชื้อเห็ดลงเอง มีคลิปหนึ่งเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาอยากให้ต้นป่ายางนาเฮานี่เกิดเห็ด เพราะว่ามันไม่มีเชื้อเห็ดอยู่ เชื้อเห็ดระโงกอยู่รากเพิ่นเนาะ ให้เฮาเอาต้นกล้าน้อยที่เฮาลงเชื้อเห็ดไว้นี่ มาปลูกเสริม มาปลูกแซมนี่ แม่คองปลูกมาเป็นแถวเลยเด้อค่ะนี่ ยางใหญ่ ยางใหญ่นี่ ยางอันนี้อายุ 5 ปีแล้ว ปลูกพร้อมทุเรียนเนาะค่ะ ทุเรียนที่เข้า 5 ปี แม่คองก็นั่น เพราะว่าข้างกันไปเป็นป่าทุเรียนเนาะ แม่คองก็ปลูกยางนา แล้วทีนี้นี่เฮาก็มาปลูกเห็ด ปลูกต้นกล้า ต้นกล้าที่ลงเชื้อเห็ดระโงกเรียบร้อยแล้ว เพราะเฮาอยากกินเห็ดระโงกเนาะ หม่องเฮาก่นนี่ค่ะพี่น้องนี่สิมีรากของต้นยางนาใหญ่นี่ เขาเจ้าว่าเพิ่นสิโป่งฮากมาแล้วตัวนี้ไปก็จะมีเชื้อเห็ด แล้วก็จะเป็นเกี่ยวพันกันไปนั่นกัน ก็สิเฮ็ดให้มีจุลินทรีย์ของเชื้อเห็ดนี่ ไปติดกับต้นยางนาใหญ่ว่าซั่น แล้วเขาจะเกิดเห็ดง่ายว่าซั่น เฮาก็ลองเบิ่งพี่น้อง บ่ลองบ่รู้ ลองเบิ่ง ยังได้ถ่ายคลิปไปนำ เฮาลองเบิ่งนี่ เฮาก็จะฮู้ว่าเกิดบ่ ทั้งเราก็ได้บันทึกคลิปไปด้วยจั่งซี้แหมค่ะ บัดนั้นเฮาก็สิมาเบิ่งว่าเห็ดเพิ่นสิออกบ่จั่งซี้น่ะเนาะ นี่เห็นบ่ เฮาก็เฮ็ด เป็นการนั่น กะลกหญ้ารอบๆ นี่ละ ให้เพิ่นงามไปจั่งซี้ล่ะ กำลังฝนตกดีนี่ รากยางนาใหญ่เพิ่นก็สิมาอยู่จั่งซี้เนาะ อันนี้ได้เก็บกิน แต่ว่าเป็นเห็ดปวก เห็ดดินจั่งซี้แหมค่ะ เห็ดกอแดงจั่งซี้เกิดอยู่ในนี่ แต่ยังไม่มีเห็ดระโงก เฮาอยากกินเห็ดระโงกพี่น้อง พุ้นน่ะ แม่คองปลูกเป็นสายไปพุ้น <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง อันนี้ ป่ายางนาใหญ่เนาะ เบิ่งพุ้นน่ะ ยางนานี่ต้นอายุ 5 ปีแล้ว แต่บ่ได้กิน บ่มีเห็ดระโงก แต่จะมีเห็ด มีเห็ดปวก เห็ดอีหยังน่ะ หลายอยู่ค่ะ แต่เห็ดระโงกยังไม่เกิด เฮาก็ต้องปรับปรุง เฮาก็เฮ็ด เฮาก็เอาต้นยางนาน้อยมาปลูกใส่ ต้นยางนาที่มีเชื้อเห็ด ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง ลองไปนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮาก็มาลุ้นไปนำกัน ลุ้นไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ